ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เครื่องผูกพันสัตว์ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิหน้า สองร้อยยี่สิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบ หน้าที่สามร้อยสิบข้อที่สองร้อยห้าสิบห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ปรารถนาอยู่ว่า เราจักเป็นคนไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้ว ก็ไม่สามารถ จักเป็นผู้อยู่อย่างไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกันเล่าพระเจ้าข้า จอมเทพ อิสสา และ มัจฉริยะ คือความอิจฉาและความตระหนี่นั่นแล เป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ปรารถนาอยู่ว่า เราจักเป็นคนไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้ว ก็ไม่สามารถ จักเป็นผู้อยู่อย่างเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกันได้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็ความอิจฉาและความตระหนี่ นั้นมีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงไม่มี พระเจ้าข้า จอมเทพ ความอิจฉาและความตระหนี่นั้น มีสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งอันไม่เป็นที่รัก นั้นแลเป็นต้นเหตุ เมื่อสิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่ก็ไม่มี ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักนั้นเล่ามีอะไรเป็นเหตุ เมื่ออะไรมีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักจึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักจึงไม่มีพระเจ้าข้า จอมเทพ <coughs> สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักนั้น มีฉันทะเป็นต้นเหตุ เมื่อฉันทะไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รัก ก็ไม่มี